เป็นปัญหาที่จอดรถค่ะสองครอบครัวนี้จริงๆเป็นญาติกันแท้ๆค่ะด้วยปัญหาที่สะสมทะเลาะกันมานานถึงวันที่คนก่อเหตุเอาอาวุธปืนออกมายิงหลานเขยและหลานสาวเสียชีวิตเลยค่ะ เนี่ยค่ะคือกล้องเนี่ยได้ยินเสียงปืนรัวประมาณสักสิบนัดเลยนะคะ
ครับ
นี่คือนาทีที่นายบุญหนักอายุหกสิบสามปีก่อเหตุ เอาปืนมายิงนายพงศักดิ์อายุสามสิบหกปีเป็นหลานเขยขณะที่ขับรถมาจอดพอหลานเขยเสียชีวิตแล้วนายบุญหนักเดินไปต่อและไปยิงนางสาวกิตติยาอายุสามสิบสามปีนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ เดินไปยิงหลานสาวตัวเองค่ะเสียชีวิตเป็นรายที่สอง โหดมากและอุดอุกอาจมากๆเลยนะคะ โดยช่วงเวลานั้นเนี่ยพ่อนางสาวกิติยาเห็นเหตุการณ์พยายามรีบเข้ามาช่วยลูกสาวปรากฏว่านายบุญหนักคนก่อเหตุก็เอาปืนตบหัวจนหัวแตกไปอีกราย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชม รวมแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บอีกหนึ่งราย ถามคนก่อเหตุค่ะนายบุญหนักวัยหกสิบสามปีเขายอมรับ ว่าเป็นความแค้น สาเหตุมาจากความแค้นฝังใจครอบครัวผู้ตายมานานแล้วเพราะชอบมาชวนทะเลาะคือมันมีปัญหาหลายเรื่องเลยค่ะเรื่องที่จอดรถเนี่ยคือเรื่องหลักทะเลาะกันมาตลอดกระทั่งเช้าวันเกิดเหตุ
อืม
เขาใช้คำว่าตั้งใจเลยค่ะ
ครับ
ตั้งใจจะไปสางแค้น ขณะที่แม่ผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่า ก่อนเกิดเหตุขณะที่ขายนมขายขนมอยู่ที่ปากซอยอะค่ะเป็นจังหวะที่เห็นลูกเขยคือหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังขับรถเข้าไปที่บ้านซึ่งวันนั้นน่ะคุณแม่บอกว่าเอะใจตั้งแต่เช้าแล้วตั้งใจจะเรียกให้ลูกเขยเนี่ยจอดรถแต่ปรากฏเรียกไม่ทันค่ะพอลูกเขยจอดรถปุ๊บก็เห็นผู้ก่อเหตุเข้ามายิงทันทีเลยค่ะ
ยังไม่ทันพอไม่ทันเล่าบอกพอจอดรถปุ๊บมันยิงเลยป้าบอกพ่อไอ้โตไอ้นุ่มยิงไอ้โตแน่นอนเลยป้าวันเนี่ย
ถึงก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องบาดหมางกันไหม
มีโลกเรื่องดินนี่หลอกกันเรื่องจอดรถนี่แหละเรื่องดินนี่
โอ้นานแล้วยัง
เป็นสองปีสามปีแหละจากนั้นเนี่ย กับวันนี้ไม่รู้ใจ ฉันมามันต้องเตรียมปืนนะว่าเช้าแล้วลูก
ที่บอกว่ามันมีปัญหาสะสมหลายเรื่องคือนอกจากประเด็นที่จอดรถแล้วนะคะคุณผู้ชมมันยังมีประเด็นที่ก่อนหน้านี้ฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่พอใจเวลาฝั่งคนก่อเหตุเขาซ่อมรถและเขาเร่งเครื่องเสียงดัง
ครับ
อันนั้นก็ทะเลาะกันไปจนร้องเรียนไปหน่วยงานอะไรให้เข้ามาตรวจสอบอะค่ะมีหลายปมและยังมีปมอื่นอีกปมเรื่องปัญหา ที่ดินมรดกอ้าวก็ไม่ลงตัวอีกถึงขั้นขู่ฆ่ากัน หลายปมหลายปัญหาค่ะคุณผู้ชมที่มันสะสมเรื้อรังมานานหลายปี แต่สุดท้ายแล้วไม่น่าก่อเหตุแบบนี้นะ ใช้อาวุธปืนแล้วก็ต้องมีคนเสียชีวิตนะคะ สุดท้ายคนก่อเหตุก็ถูกคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ครับ คนกันเองแท้ๆเลยนะครับ
ค่ะ